รู้หรือเปล่าว่าเด็กเด็กที่มันเป็นลูกครึ่งเนี่ยเด็กที่เขาเป็นลูกครึ่งอ่ะกับคนไทยกับฝรั่งเป็นลูกครึ่งตอนสมัยที่เกิด สงครามเวียดนามตอนนั้นน่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะ สวยๆลูกครึ่งถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวย ผมจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะมีแม่เลี้ยงไม่ใช่แม่เลี้ยงโทษทีครับมีพี่เลี้ยงคนหนึ่งเนี่ยเขาพาเด็กฝรั่งเด็กลูกครึ่งอะครับเข้ามาในร้านขายยาเมื่อก่อน ที่บ้านขายยา สวยมาก สวยมาก เด็กสวยมากนะครับ พี่เลี้ยงไม่สวย พี่เลี้ยงก็แบบก็อีสานอะโอเคเข้าใจแต่ก็ไม่ได้แบบนั่นนะก็คนอีสานแหละก็เดินเข้ามา ผมก็ถามพี่เลี้ยงว่าอุ้ยลูกใครอ่ะสวยจังเลยน่ารักจังเลยเขาหันมาตอบว่าไงไหมลูกกู คือแม่อีสานแต่พ่อ ฝรั่งไงคุณน่ารักมากอะนะครับ ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้วน่าจะมาเป็นดาราช่วงนี้แหละนะฮะอ่ะอันนั้นไป2ข้อนะครับ เลือกหุ้นพื้นฐานดีนะครับ ซื้อหุ้นตอนถูกรู้แล้วใช่ไหมครับ ตอนช่วงที่ 4 ที่เราสอนไปจำได้ไหม Momentum Investor ช่วงที่ 4 ซึ่งใกล้แล้วนะครับ แล้วหุ้นลงกี่เปอร์เซ็นต์โดยธรรมชาติ 30-50% เวลาเกิดวิกฤต แล้วเวลานั้นแหละครับ คือเวลาที่คุณควรซื้อหุ้น ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาอะไรครับ เก็บเงินสดไงครับ ในอะไรครับ ในตลาด Money Market ไงครับ ผมสอนไปแล้ว แล้วต่อไปข้างหน้าเราต้องทำยังไง เราก็ดูตามรูปไปเรื่อยๆ เอาตั้งไลน์กรุ๊ปเลยไหม ไหนๆก็ไหนๆละ คุณมีไลน์กรุ๊ปกันอยู่ป่ะ ชวนผมเข้าไปก็ได้ ตอบไม่ตอบอีกเรื่องนะ เขาไปถามได้อาจารย์ถึงเวลาซื้อหุ้นยังผมก็จะเงียบ ถ้ากูตอบไปถ้าแม่งซื้อขึ้นมาซวยเลยนะครับ แต่เข้าไปได้นะครับ เอาดึงผมเข้ามาในไลน์กรุ๊ปได้ อ่ะคราวนี้เรามาดูอดทนลงทุนระยะยาวนะครับเนี่ยแหละคือข้อที่อาจจะยากที่สุดสำหรับพวกท่าน เพราะว่าพวกเราเนี่ยเวลาซื้อหุ้น โอเค อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ disruption แต่เราอดทนลงทุนระยะยาวไม่ค่อยเก่งกันนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกว่า wealth ของผมเนี่ยมาจากการที่ผมอยู่ในอเมริกาได้ลงทุนหุ้นในอเมริกา เกิดขึ้นจากการที่ผมมียีนที่ดีก็คือได้อายุยืน และสุดท้ายก็คือ compound interest rate ก็คือผลตอบแทนดอกเบี้ยทบต้น เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ข้อต่อมาคือกระจายความเสี่ยงนะครับ ถือหุ้นระยะยาวผมไม่สอนเยอะนะครับ เนื่องจากอะไร ถ้าคุณเชื่อในดอกเบี้ยทบต้น แล้วคุณกล้าถือลงทุนระยะยาวก็จบครับ แล้วก็เก็บเงินสดไว้ตอนที่คุณจะต้องเก็บ แล้วก็เอาเงินสดนั้นไปซื้อหุ้นตอนที่ควรต้องซื้อ แล้วก็ถือลงทุนระยะยาว มันจะทำให้คุณได้ต้นทุนหุ้นต่ำนะครับ เมื่อคุณเก็บเงินสดแล้วไปถือตอนหุ้นถูก คุณจะไม่ไล่ซื้อหุ้นตอนหุ้นแพง อย่างเช่นวันนี้ผมจะไม่ซื้อหุ้นนะครับ เพราะมันขึ้นมาจาก 900 กว่าจุดตอนโควิด แล้วตอนนี้ขึ้นมา 1,500 1,600 ผมหยุดซื้อแล้วนะครับ ผมถือว่ามันขึ้นมา 100% แล้วนะครับ ผมไม่ซื้อ เซนเทล 15 บาท ขึ้นมาจาก 60 บาทแล้ว 15 บาทไม่ซื้อ จะมาซื้อบ้าอะไรตอน 60 เข้าใจผมไหมครับ ผมจะไม่ซื้อฮะเราบอกว่าอาจารย์มองบอกว่ามองว่าเซนเทลไม่ดีเหรอ ไม่ใช่แต่มันแพง แล้วทำไมอาจารย์ไม่ขายว่าถ้ามันแพงแล้วมันจะลง แล้วทำไมไม่ขาย กูจะรู้ไหมว่ามันจะลง ใช่ป่ะแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าผมถือต้นทุนถูกอยู่แล้วผมไม่กลัวที่มันจะลงต่อให้ลงมาขาดทุนอีกทีแล้วตอนราคามันถูกผมก็ซื้ออีกถ้าผมยังเชื่อว่าหุ้นของเขายังคงดีอยู่ นะครับหุ้นของเขายังคงดีอยู่ล่ะกระจายความเสี่ยงก็พยายามกระจายความเสี่ยงไปในหลายๆสินทรัพย์ด้วยนะครับหุ้นให้ผลตอบแทนดีที่สุดในระยะยาวอันนี้เห็นด้วยนะครับในระยะยาว นะครับแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนหุ้นอย่างเดียวนะครับท่านสามารถที่กระจายความเสี่ยงไปในการลงทุนหลายๆแบบได้แต่ขอย้ำไว้นิดนึงอย่าลงทุนน้ำมันนะครับ ผมไม่เอาน้ำมันเลยน้ำมันเนี่ยเป็นอะไรที่ถูก manipulate เยอะมากนะครับทองคำกลับให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ ทองคำ แต่อย่างไรก็ตามในระยะยาวหุ้นก็ยังคงให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับอันนี้คือวิธีในการจัดพอร์ตนะครับถ้าหุ้นคุณจะลงทุนแบบ VI คุณก็ตรงนี้ครับเป็นพอร์ตสำหรับการลงทุนแบบ VI แล้วคุณก็กระจายความเสี่ยงเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งถามมาว่าทำไมคนรวยๆเขามาซื้อตลาดตราสารเงินหรือซื้อพันธบัตรรัฐบาลทั้งที่จริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันผลตอบแทนมันต่ำทำไมไม่ไปซื้อหุ้น 100% เลยก็เพราะว่าเขาอาจจะรับความเสี่ยงได้ต่ำไงครับ เขาก็จะซื้อหุ้นในปริมาณที่ไม่เยอะแต่การซื้อหุ้นในปริมาณเท่าไหร่ตามความเสี่ยงของคุณก็จะซื้อแบบไหนซื้อแบบ speculate ซื้อแบบ momentum investor ซื้อแบบ VI อันนี้แล้วแต่ท่านเลย นะครับแต่ไม่จำเป็นจะต้องถือหุ้น 100% นะครับไม่ต้องไปฟังอาจารย์อนิเวศมากนะครับแกถือหุ้น 100% แล้วไม่ต้องมาฟังแกมากนะแกถือหุ้นเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าแต่ละคนไม่ได้บอกว่าแกผิดหรือถูกนะครับมันอยู่ว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราฟังเขาเรารู้จริงไหมเราฟังเขาเรารู้จริงไหม อาจารย์นิเวศกับผมเนี่ยลงทุนหุ้นแตกต่างกันมากเลยนะครับ มีอันเดียวที่เหมือนกันคือค้าปลีก ผมกับแกลงทุนค้าปลีกเหมือนกันแต่ถ้าบอกว่าอาจารย์โรงพยาบาลเป็นไงบ้างแกก็บอกโรงพยาบาลเอาเปรียบ มันเหมือนกับเอาเงินกับผู้ป่วยอ่ะแกบอกไม่ชอบไม่มีศีลธรรมผมก็เลยบอกอาจารย์เซเว่นเนี่ยศีลธรรมเยอะมากเลย แกก็อึ้งไป เซเว่นน่ะโอ้ยโคตรศีลธรรมเลยเวลามีสินค้าอะไรที่ขายดีอ่ะเซเว่นเขาเอามาทำเองหมดเลยอ่ะ ศีลธรรม แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งขึ้นเครื่องบินเนี่ยแกก็น่ารักมากเลยนะ แกก็เราขึ้นเครื่องบินด้วยกันแกรวยนะเราขึ้นเครื่องบินไปที่ต่างจังหวัดเพื่อจะไปงาน present จังหวัดอะไรก็ไม่รู้แล้วเผอิญมันมีไอ้หลุมอากาศอะ
ห้อง LINE CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน QR Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
หลุมตกหลุมอากาศแล้วมันจะวบถ้าใครเคยตกหลุมอากาศแบบตกหลุมจริงๆคือถ้าหลุมอากาศธรรมดามันก็จะไม่มีอะไรแต่ถ้าหลุมอากาศหนักๆจริงๆมันจะควบลงไปเลยนะครับมันเหมือนเครื่องบินมันเสียน้ำหนักไปเลยแล้ววูบลงไปเหมือนรถไฟฟ้าครับวูบลงไปเลย แล้วมันก็มีอยู่ครั้งที่ผมนั่งแล้วอาจารย์นิเวศแกก็นั่งอยู่ฝั่งนี้ผมก็นั่งติดกับแกแล้วเผอิญมันไปแล้วตกหลุมอากาศแล้วมันวูบลงไป อาจารย์นิเวศแกรีบเอามือมาจับมือผมอะเฮ้ย เงินกูยังไม่ได้ใช้เลย คือมันวูบพอวูบปุ๊บเฮ้ยเงินกูยังไม่ได้ใช้เลยผมบอกจานไปใช้เถอะ หลังๆนี่แกเลยใช้เยอะขึ้น ซื้อบ้าน ซื้ออะไรมากขึ้น เริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะครับแกก็เริ่มใช้ตังค์มากขึ้นแล้วนะฮะ ก็กระจายความเสี่ยงถ้าเป็นหุ้นก็หุ้นประมาณ 5-10 ตัวเราคงไม่มีโอกาสในการที่จะดูหุ้นเยอะนะครับอันนี้คือ quote ของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับในการที่จะกระจายความเสี่ยงเขาบอกว่าอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวอย่าทดสอบความลึกของแม่น้ำด้วยเท้าสองข้างความเสี่ยงเกิดขึ้นอันนี้สำคัญมากความเสี่ยงเกิดขึ้นจากความไม่รู้นั่นคือที่มาว่าทำไมบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นนะครับเราอยู่ในคลาสที่เราคุยกันเรื่องหุ้นเราก็ทำความรู้เรื่องหุ้นไปหุ้นเป็นเรื่องของการเป็นเจ้าของกิจการมีวิธีการลงทุนในหลายรูปแบบวิธีการซื้อยังไงเลือกหุ้นยังไงซื้อตอนถูกถูกยังไง แต่ถ้าไม่อินไม่รู้เรื่องศึกษาต่อไปแล้วยังไม่เข้าใจท่านสนใจสินทรัพย์อะไรที่ท่านชอบท่านไปทางนั้นได้ นะครับอย่างบอยท่าประจันเนี่ยเมื่อก่อนก็เก่งพระเดี๋ยวนี้เขาเข้ามาเล่นหุ้นนะก็เข้าใจเขาก็พยายามศึกษาเรื่องหุ้นแต่เขาเก่งเรื่อง เขายังเก่งเรื่องดูกระเพาะปลาด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าดูยังไงแต่บอยท่าประจันส่องอะไรก็แพงทุกยันเลย แพงตลอดมึงมาส่องหน้ากูหน่อยดิ บอยน้องบอยมาส่องหน้าพี่หน่อยเผื่อหน้าพี่จะแก่พอ แต่บอยท่าประจันน่าจะรักแฟนจริงนะ เพราะว่าถ้าคนที่ชอบพระอะครับเขาจะชอบของเก่า เพราะฉะนั้นเมียเนี่ยถ้ายิ่งเก่าเนี่ยเขาจะยิ่งรัก เพราะว่าแบบคือถ้าตีนกาขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเขาจะส่องทุกวันเลยนะโอ้โหมึงอย่าไปโบท็อกเลยนะเว้ยเนี่ยมูลค่าของตีนกาน้องอ่ะมันมีมูลค่าสูงมากพี่ให้ 1.5 ล้าน <laughs> กูตายแน่ นะฮะอ่ะอันนี้คือความเสี่ยงเพราะฉะนั้นรู้อะไรลงทุนอย่างนั้นไม่รู้อะไรเลยก็ทำงานเก็บเงินลงทุนตราสารเงินธรรมดา ก็รวยได้นะคะ เพราะเราจะไม่ไปสูญเสียเงินกับสิ่งที่เราไม่รู้ไงคุณเข้าใจว่ามันก็รวยได้นะมันไม่ได้หมายความว่ารวยไม่ได้คือเราทำงานทุกวันถูกป่ะแล้วเราประหยัดประหยัดก็เก็บเงินเราไม่รู้จากหุ้นเราไม่รู้จากอะไรเลยเราก็ฝากเงินธรรมดานี่แหละเพราะมันมีประวัติศาสตร์ของคนที่รวยในอเมริกาก่อนตายมีเงิน8ล้านเหรียญสหรัฐตอนอายุ90เป็นพนักงานภารโรงธรรมดานี่แหละ แต่มีเงิน8ล้านเหรียญไปอ่านในหนังสือ Psychology of Money ได้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณลุงคนนี้แกเป็นภารโรงก็จริงได้เงินเดือนนิดเดียวก็จริงแต่แกไม่ใช้เงิน แกมีแกก็เก็บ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 จนตายแกมี8ล้านเหรียญสหรัฐแกหมอกแบ่งมรดกครึ่งหนึ่งให้กับคนที่ดูแลแกตอนแก่ ได้ไป4ล้านเหรียญ โอ้โหสุดยอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรเป็นไม่เป็นก็ไม่เป็นไม่ได้ว่าอะไรกันก็เก็บเงินเก็บเงินดีกว่าไม่เป็นแล้วยังพยายามจะฝืนไปลงทุนในสิ่งที่ไม่เป็นแล้วก็ขาดทุนเสียดายเงินไหมอุตส่าห์หาเงินมาตั้งนานเก็บเงินในเงินฝากธนาคารก็ได้ถ้าไม่เป็นอะไรแล้วถ้าเป็นแล้วอย่าไปเชื่อคนอื่นนะครับเชื่อตัวเองอย่าไปเชื่อผู้ศึกษาทางการเงินนะครับที่ปรึกษาทางการเงินพยายามจะพูดทุกเรื่องให้มันยากหมดเลย จริงๆ ไม่เชื่อไปถามเนี่ยเออน้องพี่จะลงทุนอะไรดี โอ้โห แม่งเสนอหาอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดแล้วจัดพอร์ตมี ELN มี derivative มี option ป้องกันความเสี่ยงสูญเสียเงินต้นโหมึงจัดให้กูเละเทะหมดเลยสุดท้ายลงโจ้งขาดทุน ทำไมมันยากขนาดนี้เลยยังขาดทุนโอ้ใจเย็นๆเดี๋ยวปีหน้ากำไรบอกให้เอาเงินมาเพิ่มเดี๋ยวมันจะได้อยู่เหตุต้นทุนไปลงไปอีกขาดทุนต่อ ยิ่งยากยิ่งขาดทุนเพราะเราไม่รู้ไงเราไม่รู้เราจะรู้จะทำอะไรเพราะนั้นไม่รู้ก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับฝากเงินในธนาคารเอ้ยก็ได้แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีความรู้เราค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มนะครับเริ่มจากสิ่งที่ง่ายก่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายอันนี้ไม่น่ายากนะครับติดตามผลการดำเนินงานว่าโดน disrupt ไหมเช่นตรงนี้ CPN โดนเผาราชประสงค์กำไรลงมาไม่ต้องกลัวเห็นไหมครับแต่ถ้าเอางี้ผมให้เป็น trick นิดนึงนะครับถ้าคุณลงทุนหุ้นในอุตสาหกรรมอะไรก็ตามเนี่ย เช่นลงทุนหุ้น Apple แล้วถ้าเทคโนโลยีหรือหุ้นในกลุ่มที่ทำธุรกิจเหมือน Apple เช่น Samsung Oppo Vivo Google Microsoft ทั้งหมดเลยลงมาพร้อมๆกัน เข้าใจไหมครับคือลงมาพร้อมๆกันก็แสดงว่ามันเกิดจากวิกฤตโดยภาพรวมแต่สมมุติว่าเฮ้ย Apple ลงมาคนเดียวเลยแต่ขณะที่ IBM Google Amazon Meta นะครับทุกอย่างขึ้นไปหมดเลยแต่ Apple ลงมาคนเดียวเลย คุณต้องตระหนักไว้แล้วนะว่าไอ้ที่ลงมาคนเดียวเนี่ยอย่างไอ้เนี่ยลงมาคนเดียวเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร ถ้ามันเกิดขึ้นจากการที่Apple โดนฟ้องหรืออะไรก็แล้วแต่ตกใจอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจากการที่คนเลิกใช้ Apple เลย อันนี้ต้องคิดแล้วนะ ถามว่ามีโอกาสไหมอาจจะน้อยแต่มันเป็นไปได้นะครับอย่างเนี้ยมันลงมาอุ้ยคนอื่นเขาขึ้นหมดเลยไอ้นี่ลงมาคนเดียวเลยปี 2010 ก็เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะเขาเผาราชประสงค์ แล้วต่อมาบริษัทประกันแห่งหนึ่ง BKI นะครับเส้นสีเทาตู้มลงมาปี 2011 ลงมาอยู่คนเดียวเลยคนอื่นเขาขึ้นหมดเลยนี่ลงมาอยู่คนเดียวทำไมน้ำท่วมครับเจอประกันเข้าไป คือเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องดูว่าเฮ้ยคนอื่นเขาขึ้นแล้วตัวนี้ลงด้วยเหตุผลอะไรถ้าลงด้วยเหตุผลที่มันเป็นเหตุผลระยะยาวเปลี่ยนพื้นฐานเกิด disrupt เราต้องขายทิ้งนะครับ อันนี้ต้องขายเป็นนะฮะความสำคัญของ VI ต้องขายเป็นเช่น วอร์เรน บัฟเฟตขาย TSMC เพราะอะไรครับ เพราะว่าจีน เขารู้แล้วว่าจีนกับอเมริกาเนี่ยน่าจะไม่จบ ซึ่งผมคิดว่าไม่จบเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องนี้เหลืออีก15นาทีเดี๋ยวผมขอแชร์เรื่องอันนี้ผมขอไม่แชร์นะครับเรื่องการลงทุน เรื่องของการลงทุน VA กับ DCA ไปดูได้ในช่อง V Investment Academy มีสอนอยู่นะครับให้ไปดูได้เป็นการลงทุนสำหรับผู้ลงทุนเริ่มต้นที่ดีมากถ้าจะลงทุนผ่านกองทุนหุ้นก็ลงแบบนี้ได้ให้ผลตอบแทนที่ดีมากในระยะยาวแต่ผมอยากจะแชร์เรื่องนี้มากกว่า เรื่องสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปแต่งงานกัน
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack มากกว่า 500 วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ CSI ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 081-173-9000 081-173-9000 โทรมาได้เลยนะคะ